ที่สุด หมอก็ตกลงบอกว่าเอาอย่างนี้ ผมก็ถอนออก แล้วก็ คุณหมอดิเรกก็เย็บเอาไว้โดยใช้เส้น เอ็นเส้นไหม ที่เย็บแผลแล้วก็ มันละลายไปเองไม่ต้องมาตัดใหม่ ในวันแรกนั้น มันก็ยังบวมอยู่ พูดไม่ถนัด รับประทานข้าวไม่ได้ พอหลังจากนั้น อีกวันหนึ่ง ค่อยยังชั่วขึ้น ก็รับประทาน ไข่ลวก โจ๊ก กับโจ๊ก พอต่อจากนั้นมา ก็เริ่มรับประทาน ของที่ ไม่ค่อยเผ็ด ก็เลยไป รับประทานที่ร้านจำลอง ที่ร้านจำลองนั้น อยู่ใกล้กับบ้านผม เป็นที่พึ่งเรียกว่าฝากท้องไว้กับจำลองก็ได้ ในวันนั้นก็ไปรับประทาน ไอ้ปลาดุกย่าง เขาเป็นปลาดุกย่าง ที่เลือกปลาดุกมาอย่างดี ตัวโตเบ้อเร่อเลยครับ สนนราคาแพงกว่าทั่วปลาดุกทั่วไป แต่ก็คุ้มเพราะว่าปลาดุกนั้นไม่มีกลิ่นโคลน ปลาดุกทุกวันนี้มันเป็นปลาดุกเลี้ยงไม่ใช่ปลาดุกนาหรือปลาดุกที่จับได้ ตามห้วยหนองคลองบึง ซึ่งไม่มีกลิ่นโคลน แต่ปลาดุกเลี้ยงแล้วมันจะมีกลิ่นโคลนอยู่ วิธีแก้ก็คือจะต้องเอาปลาดุกนั้น มาขังไว้ในถัง แล้วก็เปลี่ยนน้ำอยู่บ่อยๆสัก 2-3 วันให้มันคายกลิ่นคายอะไรต่างๆนานาออกมา จนตัวสะอาด ถึงจะนำมาเป็นภักษาหารนั่นแหละครับ มันถึงจะได้ ทาง ร้านจำลองไก่ย่างที่อยู่ในอาคารสงเคราะห์เนี่ยที่คลองประปาเนี่ย เขาเลือกปลาดุกมาเป็นแบบนี้ แล้วก็ทำแจ่ว รส ไม่เผ็ดจนเกินไป พร้อมทั้งผักต้ม นะ ก็ทำให้โอ้โหมันอร่อยอร่อยนะครับ ผมก็เอาซีอิ๊ว ตราภูเขาทอง ไปติดตัวไปด้วย ถ้ากินไอ้ของแซ่บๆเข้าไปก็คงจะ แสบแผล อย่ากระนั้นเลย กินปลาดุก จิ้มกับซีอิ๊วแล้วก็ข้าว แล้วก็เอาผักต้มนั่นแหละ ยัดเข้าไปกินเข้าไป ปรากฏว่า อิ่มหนำสำราญดีครับ ร้านจำลองไก่ย่างนี่ เป็นที่เลื่องลือกันเลย ในเรื่องอาหาร จะเอาใส่ถุงไปหรือจะไปรับประทานที่ร้าน รสมือไม่เคยเปลี่ยนแปลง ราคาแพงหน่อย แต่คุ้ม เพราะได้ทั้งรส ได้ทั้ง ความอร่อย ไอ้ แกงเนื้อ เขียวหวานเนื้อเนี่ยครับเขาทำตามแบบดั้งเดิมคือ เป็นเนื้อที่ไม่ใช่เนื้อดีแต่ต้องเคี่ยวจนกระทั่งเปื่อย พวกเนื้อติดเอ็น เนื้อติดมันเล็กน้อยนี่ แกงเขียวหวานอร่อยอย่างที่สุด ท่านที่ไม่เคยลองหรือลองแล้วไม่ได้ค่อยแวะเวียนไป อย่าลืมนะครับ ท่านจะได้รับประทานอาหารไทยที่รสชาติดีที่สุด พวกฝรั่งที่ต้องการอาหารรสไทยจริงๆนั้น ก็มีที่นี่ แห่งหนึ่ง แต่สถานที่นั้น ก็ออกจะ แน่นสักหน่อยมีคนมากมายเหลือเกิน นะฮะ ส่วนใหญ่ก็จะถามมาว่าจะพาไปกินอาหารไทยอย่างที่เรากินกันเนี่ยโดยไม่ต้องทำเอาใจฝรั่งได้ที่ไหน ผมก็แนะนำที่จำลองแห่งหนึ่ง แล้วก็ไปอีกแห่งหนึ่งก็ที่ บ้านครัว ซอยศาลาแดงหนึ่ง ที่บ้านครัวนั้น คนติดอกติดใจ โดยเฉพาะพวกญี่ปุ่น ฝรั่ง ติดอกติดใจมากเหลือเกิน เพราะว่าเขาทำตามรสของคนไทย ฝรั่งบางคนเนี่ยไปเจอเข้า ขนาดน้ำจิ้มเนี่ยนะครับมีพริกนิดเดียวเนี่ย ปากเปิกแดงเลยทีเดียว ถ้าเป็นอย่างนั้นแล้วอยากกิน คนที่กินได้อย่างหน้าตาเฉยนั้น ไม่มีใครเก่งเท่ากับ คนฝรั่งเศส ท่านทูตพาณิชย์ฝรั่งเศสที่ไปเกาะสมุยด้วยกันกับผมเนี่ย สามารถรับประทานปลาร้าหลน โดยใช้เนื้อปลากระพง แทน เนื้อปลาดุก แล้วก็ใส่หน่อไม้ใส่ถั่วฝักยาวเป็นผักลงไป ท่านทูตพาณิชย์นั้น รับประทานปลาร้าหลน กับ ไวน์แดง เล่นสมดขวดเลยทีเดียวครับ แล้วก็วิธี รับประทานปลาร้าหลนนั้นก็ เอาช้อนตักใส่ปากแบบรับประทานซุปหน้าตาเฉย แล้วก็บอกว่าเป็นยังไงอร่อยไหมเขาบอกว่าโอ้ แอนโชวีซุปนี้โอ้โห c'est magnifique อร่อยจริงๆ ผมก็เลยบอกว่าที่ร้านบ้านครัวก็มี ว่างๆถ้าจะไปก็ บอกเขาไปได้ จัดแจงให้ตำแหน่งแหล่งที่ไว้ ผมไปที่ร้านบ้านครัว ต่อมาอีกวันหนึ่ง ก็ ไปเลี้ยงกันนะครับ ก็ อย่างบริษัทธนากร ของ ที่จำหน่ายผลิตภัณฑ์น้ำมันกุ๊ก แป้งโกกิ คุณวัฒนา ก็ไปรับประทานกัน ในวันต่อมา ท่านทูตยังหาฤกษ์ไม่ได้ยังไม่มารับประทานเลยทีเดียวครับ นั่นก็เป็นเรื่องอาหารที่ได้รับประทาน ในตอน หลังจากถอนฟัน ยังมีอีกแห่งหนึ่งครับ ประเดี๋ยวก็จะเล่าให้ฟัง ก็เป็น แหล่งเดิมที่ไปรับประทานนั่นเอง ท่านผู้ฟังครับ หลังจากที่ เหงือก ที่ถอนฟันออกไป ค่อยคลายความอักเสบลงไปนั้น ก็ไปรับประทานอาหารที่ ออกจากเคี้ยวได้ โดยเคี้ยวอีกข้างหนึ่งก็คือ ร้าน บ้านครัว แล้วต่อมาก็เทียนดง เทียนดงเป็นอาหารเวียดนาม เราก็เลี้ยงอาหารเวียดนาม สำหรับ เจ้าหน้าที่ระดับสูง ของ ผู้ผลิตไวน์จากเซาท์แอฟริกา3 คน เลี้ยงอาหารที่เทียนดงเป็นที่ชอบอกชอบใจเป็นอันมาก โดยเฉพาะบางคนรับประทานข้าวต้มยวนรับประทานเฝอ บอกว่ามันอร่อยอร่อยเหลือเกิน นั่นก็เป็นเรื่องของ ร้านเทียนดง ที่ผมไปรับประทานเพราะเรามี wine tasting ข้างบนนะฮะ แล้วก็ พอเสร็จ จากบนห้องเทียร่าเราก็ลงมารับประทานอาหาร ที่ร้านยวนร้านอาหารยวนเทียนดง ก็3แห่งเท่านั้นนะครับที่ไปรับประทานนอกนั้น ยังไม่ได้มีโอกาสไปไหนเลย แต่ก็มีผู้ที่ส่งข่าวมา ว่า มีอาหาร ที่เขาเปิดใหม่ เป็นอาหารสเปน แห่งหนึ่ง กับ อาหารบุฟเฟ่ ที่เขาเรียกว่าบุฟเซ็ต บุฟเซ็ตเรียกลำบากหน่อยนะครับ ทั้งสองแห่งนี้ผมยังไม่เคยไปเลยนะฮะ แต่เขาก็บอกมา อย่างร้าน บุฟเซ็ตนั้น เป็นร้าน ของอัลเฟรโด อัลเฟรโดนี้เป็นชื่อของ พ่อครัวชาวอิตาเลียน ที่ มีวิธีการทำเส้นสปาเกตตี้เส้นเฟตตุชินีตามแบบของเขา คือเขาผสมครีมสำหรับจะคลุกกับ เส้นเฟตตุชินีหรือบะหมี่เส้นกลาง ใส่ครีมใส่อะไรต่ออะไรเนยแข็งยังอร่อยอร่อย <coughs> ถ้าบอกว่าเป็นเฟตตุชินีอัลเฟรโด เราก็จะได้รับประทาน ต้นตำรับของเขานั้น เป็นพ่อครัว ชาวอิตาเลียน หนวดเคราคลึ้มเลยทีเดียวเดี๋ยวนี้ก็ได้ข่าวว่า เสียชีวิตไปแล้ว เมื่อ30ปีก่อนผมมีโอกาส ที่ไปรับประทานที่นั่นแล้วก็ได้รับประทาน ไอ้เฟตตุชิเน่ อัลเฟรโดเนี่ยแล้วก็ถ่ายรูปร่วมกับอัลเฟรโดเขาไว้ในตอนนู้น นี่ก็ชื่ออัลเฟรโดแต่คงจะไม่ได้เป็น อะไรเกี่ยวข้องกับเชฟอัลเฟรโดอย่างแน่นอน ที่ของเขานั้นอยู่ที่อโศกทาวเวอร์ อโศกทาวเวอร์นะครับ อยู่ชั้นไหนผมก็ไม่ทราบ เขาบอกว่าไอ้บุฟเซ็ตที่ว่านี้ มันเริ่มจากสลัดบาร์ มีสลัดนานาชนิด แล้วก็ต่อด้วยอาหารจานหลัก ตบท้ายด้วยของหวานให้เลือกรับประทานตามใจชอบ มีทั้งซุปมีทั้งของหวานมีทั้งสลัด แล้วก็ อาหารจานหลัก เขาจัด บุฟเซ็ตเนี่ย ทุกวันตั้งแต่เวลา 11 นาฬิกาถึง 14:30 ราคา หัวละ150 บาท150 บาทบวกบวกก็ไม่ถึง200ราวๆ200นะครับ เป็นอาหารกลางวันเหมาะสำหรับนักธุรกิจ สามารถรับประทานได้ถึง4คอร์ส ที่อัลเฟรโด อโศกทาวเวอร์ ผมก็ยังไม่ได้ไปแต่เขาบอกมาผมก็บอกต่อไปเผื่อว่าถ้าท่านไปแล้วชอบอกชอบใจ ก็ถือว่า เป็นการทำหน้าที่แนะนำอาหารให้ท่านไปรับประทาน อีกแห่งหนึ่ง เป็นอาหารสเปน อยู่ที่ซอยต้นสนเนี่ย ท่าน ที่ลงทางด่วนมาอีตรงเพลินจิตนะครับ แล้วก็มุ่งมาทางสี่แยกราชประสงค์ตรง พระพรหมนั่นนะครับ ทางด้านซ้ายมือพอข้าม แยกวิทยุมาแล้วเนี่ย จะมีซอยแรก ชื่อว่าซอยต้นสน จากซอยต้นสนก็จะถึง ซอยหลังสวน ซอยต้นสนนี้ เขาปรับปรุงใหม่นะครับมีตึกอยู่ข้างนอกตึกใหญ่เบ้อเร่อแล้วหลังตึกนั้นเดิมเคยเป็นร้านสรรพาหาร มี ขนมจีนไหหลำ มีไอ้เจ้า ตือหวน แต่เดี๋ยวนี้ก็สาบสูญไปไหนแล้วไม่ทราบเพราะว่าความเจริญมา แทนที่ ผู้ที่ มีรถเข็นมีหาบมันก็ต้องเร่ไปที่อื่น ร้านนี้ชื่อว่าดอนเปเป้ มีอาหาร สเปน อย่างที่เราเคยรู้จัก อย่างเช่น ปายา หรือ เขียนว่าปาเอลลา คนสเปนอ่านว่าปายา เพราะว่า double L นั้นเป็นตัวยอ ปายา ผมเคยออกเสียงแบบสเปน แทนที่จะออกตามตัวอักษรว่าปาเอลล่า ซึ่งคนไทยคุ้นอยู่กับคำนี้ ถ้าไปบอกว่าอยากกินปาเอลล่า ในสเปนท่านจะไม่ได้กิน ต้องออกเสียงว่าปาเอยาถึงจะได้รับประทาน ผมเคยไป บรรยายที่ มหาวิทยาลัยมหิดล วิทยาเขตศาลายา ก็มีผู้ไปฟังกันมาก พูดถึงเรื่องอาหารของสเปนเขาข้าวอบสเปนนี้ว่าไปยา ปรากฏว่า เขาถอดออกมาเขียนว่าอาหารประจำชาติที่รู้จักกันดีของสเปนนั้นคือปลาย่าง นะ นักข่าว เธอถอดออกมาว่าปลาย่าง เพราะคง จับ เขาคำว่าปลาย่างไม่ได้ ก็เลยเป็นบทเรียนที่ผมจะต้องจดจำว่า จะพูดอย่างไร ให้ ทางพวกเราเนี่ยเข้าใจ ไอ้จะไปพูดตามแบบ ที่เขาเป็นสำเนียงท้องถิ่นนั้นลำบาก อย่างปลาปักกระเป้านี่ก็เหมือนกัน ปักกระเป้านี่มีพิษครับ เดือนตุลาคมนี่เป็นเดือนที่ปลาปักกระเป้า ในทะเลญี่ปุ่น ถูกจับขึ้นมา แล้วก็เอามาแล่ทำเป็นซาซิมิ ไอ้ปลาปักกระเป้าเนี่ยมันมีเส้นพิษ ซึ่งจะต้องใช้ความชำนาญ ของคนแล่ ที่ญี่ปุ่นเขามีกฎหมาย มีใบประกอบโรคศิลป์ คนที่รู้จักจะแล่ ไม่ให้เส้นพิษนี้มันแตก เปื้อนเนื้อ ต้องมีใบประกาศนียบัตรผมเรียกว่าใบประกอบการแล่ ปลาปักกระเป้าดีกว่า ปลาปักกระเป้าอย่างนี้ ญี่ปุ่นเรียกว่าฟูงโกฟูงโก ก็มีผู้ที่ฟังผมพูดใน รายการครอบจักรวาลทางวิทยุเขาก็ไปถอดออกมาว่า ปลาปักกระเป้าทะเลที่ญี่ปุ่นที่มีพิษนั้น เรียกว่า โกมุต กลายเป็นนามสกุลเพื่อนของผมพลตรีบุตรโกมุตไปชิป นี่ร้าน Spanish Restaurant นี่นะครับ ผมยังไม่ได้ไปรับประทาน เอาไว้ ไปรับประทานมาก่อน ก็จะเล่าให้ฟังอยู่ที่ซอยต้นสนเนี่ยนะครับ ร้านชื่อว่าดอนเปเป้ดอนเปเป้ครับ วันนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะครับ อาทิตย์หน้าค่อยคุยกันใหม่ อาทิตย์หน้าคงจะเป็นอาหารฮ่องกงหรอกเพราะผมจะต้องแวบไปฮ่องกงคืนหนึ่ง สวัสดี